วัสรายการสมาคมดาไทย ก็ใกล้จะถึงแล้วและตอนนี้คือเวลา10โมงเป๊ะเรายังอยู่กันที่ f y i ค่ะแล้วเราก็มาสายไปเกือบประมาณ20วานาทีช่วงนะคะเด็กๆเขาน่าจะนั่งอยู่ในแม็กข้างล่างนและเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวนะอุ้ยทำไมสีดำกันหมดเลยอ่ะเธอต้อมีีใจเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษอยู่ข้างบน เขาคนนี้คือใครยเลยคนนี้นี่แบบไม่นิดนึงไม่นิดนึงเป็นเป็นผู้หญิงแบบตาเก็บเงินเก่งมากแล้วก็นัดเยอะมากนัดเยอะมากคิวทองสุดๆรณเลยวันนี้ว่างเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างให้ใครเลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เขายอมเปิดใจมาซึ่งเขาอาจจะไม่มาทำไมคล้ายๆเห็นไม่ใช่อ่ะอยู่ไหนวะมันเจอแล้วเจอแล้วไหนไหน สวัสดีค่ะมาถึงตาก,กี่โมงคะเนึ่งโมงกี้เองค่ะแขกนับเชิญพี่เด่ของเราวันนี้วันนี้แขกนักเชิญของเราไม่ได้อ่านไลน์กู๊ดบราส์ใส่เสืปป้ีส้มหมดเลยมี่เมื่อวานอ่านเพ่วันนี้นวันอาทิตย์อ๋อวันอาทิตย์ทำไมสีมส้มอ่ะอ๋อ,อ,อสีอด<า>แดงเปะค่ะวันนี้เราจะไปไหนกันดีคะกินหมูแล้วว่าใจเย็นร้านวันนี้เราประเด็นคือร้านยังไม่เปิดร้านตั้งสิบเอ็ดครึ่ง รรเรานัดเขาว่ากตอนจะมาเขาก็จะ <c oughs> โมโหทีไรเรานี่เราอยู่กับไกด์นะคะเชิญค่ะไกด์แน,น,นะนำเลยค่ะไกด์พี่เจ้าพาหลอก <c oughs> <c oughs> เรามาท่องหลอกนะคะวันนี้เดส t i n a t i o n ว่าจะพามาทานบาร์บฟคิวดั้งเดิสมสไตล์เกาหลีหมูเกาหลีอย่างนี้ ที่นี่เราสามารถข้ามถนนได้ทุกที่ของประเทศไทยอนันนี้รับรับส่งตรงไหนอะคะจุดรับส่งใจก่อสร้างอ๋อใจก่อสร้างขอบคุณค่ะ l ที่นี่ไม่แออัเหรอ น้องเขาหน้าคล้ายๆน้องคนนั้นอยู่นะพี่นีไม่แอลเขาหรอไม่ไม่ใช่จอยพี่เอาจริงนะมีพี่จะแอลผู้ชายเหรอหรอก็วันนั้นไงก็นึ่งที่แอลขวยเตี๋ยวขวยเตี๋ยวถูกมากใช่นี่คือจะแอลคนขับรถไม่คือหน้าเขามีความคล้ายกันเว้ยใช่ใช่แต่ไม่แต่ไม่ใช่คน่ดิมวันนั้นมันเที่ยงไงเออที่เคย้ค่ะ เคียงหลอกเน,นี้ยเนี่ยบรรดากนบใ้เาแบบว่าเติมไม่อานแบบเยอะแต่ถ้าถามที่ชอบฝุดถัาคนไม่กินไม่กินผักเลยอย่ยมาลัก็พอฟิลมันเหมือนแบบเรากินส้มต่อตอมาอ่ะเออเยก็ได้ยากเหมือนกันค่ะที่นี่สาธิตวิธีการกินแบบคนสาวโคเรีนัน กินให้หรอรอเนาะกินทัง้งหมดเลยคำเดียวนะ้วนี่นะคะดีเฮ้ยคุณดีค่ะเรามาท้ำภักความรู้สึกเป็นคู่จิ้นกันดี <c oughs> นกว่าป้อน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 ถ้าผิดขั้นป้อนนี่ไม่ได้เกิดเลยขอขอภาพป้อนหนึ่งภาพ <c oughs> มันต้องไม่ป้อนมันต้องแบบมันต้องแบบอะไรสมัตินึ่นงหนึ่งดูแลกันนิ่งอะไรอย่างนี้ ร้อนร้อนหรือเปล่าก่อนเอาอย่ามันมากโอเคปะไหนนั่นก็ไดอันนั้นไมเนี่ยบืดด้วยเนี่ยนีความใส่ใจนี้แต่กินเองกบอันหนึ่งกัย มาเลยมาเดือนนึ่งะระอาอุยอโถนิหลังหลังน่เือเราถ่ายเราถ่ายในซุปเปอร์ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรากำลังชอปปิ้งกันอยู่ก็แค่นี้นะคะ เราอยู่กันที่เซนท่าเชิดหลอมนะคะมีคนอยากมาดูงานดอกไม้ยังไงคะมีความสุขไหมคะคนนี่อยากมองให้ฟงนี้นึงเมื่อกี้เราหายไปนานมากประมาณสาชั่วโงมงในการไปดองกี้นะคะก <laughs> ็ได้อันนี้มา<อ> <laughs> นับปุบยิ้มปับอะ <laughs> อ <laughs> พยายามจะให้ได้ยในกีฬาพวงเนี่ย ไม่นี่ขอถ่าสมาคมดาวไทยไม่ทำท่านี้แล้วท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวไทยพี่นี่คะวันนี้มากับใครคะเอาเร็วสวัสดีค่ะวันนี้มากับใครคะสมาคมดาวไทยตามไปเลยค่ะแก๊งทัวร์นกพิราบนะคะนกพีน่ะนกตกกระจาย แค be <ป> <source> ีเสดี้ร่าเนี้ยแบบปัดแบบสะบัดแล้วแบบตามม่เลิกขาอะไรอย่างงี้อะไลแต่เราแค่ไม่ว่าอยากกินของหวานใช่เขา o เหน่งมากนะวันนเดินเยอะมากเราเลยคาดว่าเราจะใสอัพสยูใส่อัพสยอยู่ไหนม่อยู่ตรงไนปิดเลยค่ะไม่ได้บูมแบรนดเราบูมเองเราบูมเองเอาบูมด้วยเอาบูมด้วย อันนี้เรากินอันนี้กันคืออะไรคะพี่นีเมนูนี้อี๋มาเนี่ยโพสคัพสันประกอบไปด้วยอะไรบ้างโอแล้วพี่นีเพิ่มกล้วยด้วยเพิ่มมะนาวค่ะพิชเช่เหรออ๋อค่ะเราก็จะกินกันพักพๆหนึ่งเราก็จะหายตัวแล้วมาดูนะวันพิธีกรรมของเราคือต้องรอซ้อม หวานก็ไม่พันแต่ว,ว่า <c oughs> อันนี้ก็คือภาพมันตัดตอนที่เรากินทุกรอบเลยเพราะว่าเราจะกินร้านไหนเราก็ตัดภาพเราเรากินอยู่ทีนี้จะํามพ,าพี่ดีนิดหนึ่งความรู้สึกมาเที่ยวครั้งแรกกับเก๊งดาวไถยเป็นไงบ้างคะความรู้สึก เดินเยอะเดินเยอะหรือเปล่าเดเยอะหรือเปล่าแต่นี่ยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นี่ต้องได้เข้าร้านเข้าสำอางเลยรีเควสมาไงว่าอย่าแวะร้านเกึ่งสำอางไปกับแกงดาวถ่ายจะไม่มีคนให้ถ่ายทางค่ะไม่ถ่ายใครอ่ะใครดีไม่มีใครสปอนเซอร์นะคลิปนี้แล้วซัพอนเซอร์ตัวเราเองทั้งหมดคพี่กับเป็นไงบ้างคะวันนี้ว่างละ ใช่ือนกันนีีบกลับไปคืนนนะี้เป็นไงบ้างคะวันนี้ฮะตัวแน่นเราต้องออกห้ <c oughs> อง,องนู้นลเลย<า>เดินวนๆนะ่ะงงๆเนี่ยมามามานนี้นะคะเราจะมารีวิวเซนตที่ขอของมินิสงกันะคะโดยที่เราเนี่ยซื้อเจ้ตาตุ๊กตาเขาเรียกอะไรนะปลาปลาปลากร,ระกตุยตัวเนี้ยในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถงอีปอรงอีปอแล้วกว็ในเซตนั้นก็จะมีแซนดี้อีปอ ujemy, แล้วก็มีรูปของอีปออีกสองแอร์สองแอร์กะคันทุกคนนี่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะหมู่บูช์สวงามแล้วพี่นีได้อะไรมาคะโชว์หน่อยสมัยกว ให้น้องๆเวลาไปตามงานพี่ๆแล้วพี่ๆเวียงน้องๆก็จะค่ะแล้วเราก็มาถึงช่วง,งท้ายของการวอล์กกันแล้วนะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะจากลากันที่ BTS นะคะเดี๋ยวมารอดูถ้าเราจะจาไปขอแต่และกนมีท่าได้เหรอหนิงไม่มีท่า,า,า, <laughs> ทาเพราะว่าหนิงจะใบายอย่างนี้แล้วทุกคนก็ไปไง ไมเนี่ตรงนี้เลยพี่นีคนแรกบายบายพี bye ่ก๊อฟธรรมดามากเลยอ่ะพี่นี <laughs> <laughs>